เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าจากทางเราไปแล้ว เป็นไปได้ไหมคะว่าลูกค้าจะนำสินค้าเหล่านั้นมาคืน คำตอบก็คือเป็นไปได้ เพราะว่าสินค้าที่เขาได้รับไปนั้นอาจจะชำรุดก็ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเปิดใบลดหนี้รับคืนให้กับลูกค้า หรือบางครั้งอาจจะเป็นการลดหนี้เฉพาะจำนวนหนี้ก็ได้ค่ะ ให้คลิกที่หัวข้อการเงิน รับเงิน แล้วก็ข้อ 4 ใบลดหนี้รับคืนสินค้า หน้าจอจะคล้ายกันกับใบลดหนี้ส่งคืนนะคะ เราจะมาทำการเพิ่มเอกสารกัน คลิกปุ่มเพิ่ม ช่องแผนก ถ้าไม่มีผ่านได้นะคะ มาที่เลขที่ใบลดหนี้จะขึ้นต้นด้วย SR เราจะให้โปรแกรม Run Number ให้โดยอัตโนมัติ คลิกที่ช่องวันที่ ให้คุณระบุวันที่ที่คุณได้ทำใบลดหนี้ใบนี้ สมมุติว่าเรามีการลดหนี้ในวันที่ 28 จากนั้นคลิกที่รหัสลูกค้า ทำการเลือกรหัสลูกค้าที่คุณต้องการ สบายใจจำกัด คลิกตกลง ในช่องของอ้างอิง สามารถระบุได้ไม่เกิน 30 ตัวเช่นกันค่ะ มาถึงเลขที่ใบกำกับ คุณจะต้องทำการเลือกเลขที่ใบกำกับภาษีที่คุณได้คีย์ไว้แล้วมาอ้างอิง เพื่อทำการตัดหนี้กัน โดยคลิกที่ปุ่มค้นหา จะปรากฏ Invoice ที่ยังค้างชำระสำหรับลูกหนี้รายนี้ขึ้นมา ให้ดับเบิลคลิกเลือกรายการ โปรแกรมจะถามว่ามูลค่าของสินค้าหรือบริการตามใบกำกับภาษีเดิมเป็นยอด 104,000 บาท คลิกตกลงค่ะ ในช่องของพนักงานขาย และเขตการขาย โปรแกรมจะถูกดึงมาจากรายละเอียดที่อยู่ใน Invoice ที่เราได้อ้างถึงนั่นเอง ประเภทราคาก็เช่นกันค่ะ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่รายการสินค้า โปรแกรมจะแสดงรายการสินค้าที่อยู่ในใบกำกับสินค้าที่อ้างถึงโชว์ขึ้นมาให้เลือก ให้คุณเลือกรายการสินค้าที่คุณต้องการจะลดหนี้ โดยการดับเบิลคลิกที่รายการนั้นๆ สมมุติว่ารายการที่ 2 ลูกค้ามีการคืนสินค้ามา ก็คือ CPU Pentium 3 750 นั่นเอง ดับเบิลคลิกได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าจอเพื่อให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับการลดหนี้ สมมุติว่าลูกค้านำสินค้ามาคืนเป็นจำนวน 3 ตัว ถามว่าในส่วนของรับคืนสินค้า คุณจะต้องกำหนดเป็น Y หรือว่า N คะ ใช่แล้วค่ะ ให้กำหนดเป็น Y ก็คือเป็นการรับคืนสินค้าด้วยนั่นเอง จากนั้นเรามาใส่ในช่องของจำนวนตามจำนวนที่ลูกค้าคืนมา ในกรณีนี้เขาจะคืนมา 3 ตัวก็ใส่ 3 หน่วยละ 8,000 บาท จำนวนเงินที่คุณต้องลดหนี้ให้เขาทั้งหมดก็คือ 24,000 บาทนั่นเอง คลิกตกลงค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่นำหน้าลำดับที่ แล้วก็ช่องถูกเลือกจะบอกด้วยว่าคุณเลือกไปแล้วกี่รายการ ถ้าครบแล้วคลิกที่ปุ่มทำงานได้เลยค่ะ รายละเอียดของสินค้านั้นๆจะมาปรากฏในส่วนของรายการ คุณสังเกตช่อง R นะคะ ช่อง R ก็ย่อมาจากคำว่า Return นั่นเอง ก็หมายถึงว่าเป็นการรับคืนสินค้าด้วย ฉะนั้นก็จะปรากฏตัว Y ขึ้นมาด้วย หลังจากนั้นให้คลิกที่แถบรายการรับชำระด้วยใบเสร็จ และสังเกตช่องประเภทของใบลดหนี้ ถูกกำหนดไว้เป็นแบบหักจากใบกำกับสินค้าที่อ้างถึง สาเหตุที่โปรแกรมขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ ก็เป็นเพราะว่าในค่าเริ่มระบบข้อ 1 กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ข้อ 4 ระบบขายและลูกหนี้ ข้อ 1 รายละเอียดทั่วไป ในส่วนของข้อ 7 วิธีการหักยอดใบลดหนี้รับคืน เลือกไว้เป็นแบบหักจากใบกำกับนั่นเอง แต่ถ้าหากคุณไม่ชอบ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ โดยการคลิกที่ปุ่มแก้ไข แล้วก็ทำการเปลี่ยน เมื่อเรียบร้อย คลิกปุ่มบันทึกข้อมูล กรุณายืนยันตอบตกลง ปิดเมนูค่ะ คลิกที่รายการสินค้าอีกครั้ง คราวนี้เรามาดูผลการทำงานกันบ้าง โปรแกรมจะทำการลดยอดหนี้ลงนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มสต็อกสินค้ากลับคืนเข้ามา มีการลดยอดภาษีขาย ในรายงานภาษีขายคุณจะพบว่าเอกสารใบ SR เบอร์นี้ จะมีตัวเลขติดวงเล็บ และในส่วนของรายวัน โปรแกรมก็จะลงบัญชีในสมุดรายวันขายให้ด้วย โดยมาดูที่เมนูบัญชีข้อ 1 ลงประจำวัน รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชีเลือกสมุดรายวันขาย กดลูกศรไปทางขวานะคะ SR number 1 ลองสั่งพิมพ์ เลือกจอภาพ คุณก็จะเห็นว่าโปรแกรมนั้นลงบัญชีกับรายการให้คุณโดยอัตโนมัติ โดยเดบิตรับคืน เดบิตภาษีขาย เครดิตลูกหนี้ แล้วก็มีการเดบิตสินค้ากลับเข้ามา เครดิตต้นทุนขายออกไป ปิดเมนูค่ะ